แนวคิดเปลี่ยนกระจุกเป็นกระจาย เพื่อผลประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริง ยุคนี้เป็นยุคเทคโนโลยีดิจิตัล ถ้ารัฐบาลมีความจริงใจกับประชาชนจริงแล้วก็ สามารถทำได้เลย แต่นักการเมืองส่วนใหญ่ มักจะไม่คิดจะทำ คิดทำกันแต่เพียงประชานิยมแบบน้ำเน่าอย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวัน เพื่อให้ได้เสียงเข้าไปเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล เหตุที่ไม่เอาแนวคิดนี้ ก็อาจจะเพราะว่าขัดใจ และขัดผลประโยชน์ของนายทุน ตามที่ได้ตกลงกันไว้ล่วงหน้า ก่อนจะเข้าไปเป็นรัฐบาล และการใช้นโยบายแบบนี้ ยังเป็นการกระจายรายได้ถาวร ที่กระจุกอยู่กับนายทุนไม่กี่ตระกูล ไปเข้าสู่กระเป๋าของประชาชน ทุกคนวัยทำงาน รวมประมาณ ห้าสิบสี่ ล้านคน ไทยเรานะครับ หนึ่งในประเทศเหลื่อมล้ำด้านความมั่งคั่งนี่มากที่สุดในโลก รวยกระจุก จนกระจาย และปัจจุบันช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวย ห่างมากกว่าในอดีตเนี่ยมากกว่า ยี่สิบ เท่า เป็นความ ห่างระหว่างคนจนกับคนรวยเนี่ย มากที่สุดในโลก อดีตนะครับหลายๆพรรคการเมืองเนี่ย เคยพูดถึงกันอยู่บ้าง ในเรื่องรวยกระจุกจนกระจาย แต่ณวันนี้ ทุกพรรคการเมืองเอากันแต่เรื่องประชานิยมแบบน้ำเน่า เราลองมาส่องนโยบายแจกเงินของพรรคการเมืองต่างๆว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ พรรค พลังประชารัฐ ต้องใช้เงินเพื่อการประชานิยมเนี่ย มากกว่าปีละสองล้านล้าน พรรคก้าวไกล ต้องใช้ ห้าแสนสี่หมื่น ล้าน พรรครวมไทยสร้างชาติ ต้องใช้ หกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ล้าน พรรคก้าวไกล ต้องใช้ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน ล้าน พรรค ไทยสร้างไทย ต้องใช้ หนึ่งล้าน เจ็ดหมื่นสองพัน โทษ พรรค ไทยสร้างไทยต้องใช้ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นแปดพัน ล้านบาท และพรรคเสรีรวมไทย ต้องใช้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันสองร้อย ล้านบาท นี่คืองบประมาณที่ต้องใช้กับประชานิยมของแต่ละพรรค แต่ถ้าเปลี่ยนมูลค่า สินค้าอุปโภคบริโภคที่คนไทยบริโภค ปีละไม่ต่ำกว่า สี่ล้านล้าน ที่กระจุกอยู่ ในคนรวยไม่กี่ตระกูล มากระจาย เป็นรายได้ถาวร ให้กับประชาชน วัยทำงานอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ประมาณ ห้าสิบสี่ ล้านคน จะทำให้คนไทยเนี่ย หายจนแบบถาวรทันที เรามาดูเส้นทาง ที่เงินสี่ล้านล้านเนี่ย ไหลมาสู่คนรวยไม่กี่ตระกูลยังไง ก็เริ่มจุดเริ่มต้น ไหลมาจาก สิบ บริษัทผู้ผลิต ยักษ์ใหญ่สินค้าอุปโภคบริโภคระดับโลก นี่ยังไม่คิด บริษัทของคนไทย นะครับคิดเฉพาะ สิบ สินค้าอุปโภคบริโภคของต่างชาติที่ใหญ่ที่สุด <coughs> ตั้งแต่บริษัทเนสเล่ พี แอนด์ จี เป๊ปซี่ ยูนิเลเวอร์ จี บี เอส โคคาโคล่า เอ บี อินเบฟ ไทสัน โมลินลิส ออริออน นะครับ จี บี เอส เราอาจจะไม่ เราอาจจะไม่คุ้นชื่อ นะครับบริษัทเหล่านี้เราไม่คุ้นชื่อเช่น E เจ บี เอส ก็แปรรูปเนื้อสัตว์ใหญ่ นะครับแปรรูปเนื้อสัตว์รายใหญ่ของโลก เอ บี InBev จำหน่ายเบียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ไทสัน อาหารสัตว์แปรรูปที่ใหญ่ที่สุดในโลก โมนิลิส ผลิตขนมและของว่างที่ใหญ่ที่สุดในโลก ลอรีออน ก็ผลิต ผลิตภัณฑ์เสริมความงาม และ เส้นทางเหล่าเส้นทางการไหลของมูลค่าสี่ล้านล้านบาทนี้ ก็จะมา ตามเส้นทางท่อใหญ่ ของร้านจัดจำหน่ายห้างใหญ่ๆของ ในเครือข่าย ซี พี เช่น แมคโคร โลตัส เซเว่น อะไรเหล่านี้เป็นต้น แล้วก็ห้างใหญ่ ของในเครือ เบียร์ช้าง เช่นบิ๊กซีเป็นต้น นอกจากนั้นก็ ผ่านมาทางห้างเซ็นทรัลเดอะมอลล์ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นของนายทุนรายใหญ่ทั้งสิ้น ที่จะเล็ดลอด ออก นอกข้างทางหรือนอกท่อบ้างนิดๆหน่อยๆ ก็คือ ร้านค้าย่อยตามหมู่บ้านของประชาชนซึ่งน้อยนิด แต่ ถ้า เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนกระจุกเป็นกระจาย สร้างท่อรายได้ ขนาดใหญ่ ให้กับประชาชนมารับน้ำ คือรายได้ถาวรเหมือนนายทุน ถ้ารัฐบาลที่จะถ้ารัฐบาลจะทำ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ เปิดท่อใหญ่ ทางไหล ของเงินสี่ล้านล้านเนี่ยให้ใหญ่เท่ากับของนายทุนไม่กี่ตระกูล โดยรัฐบาลเนี่ยสร้างแพลตฟอร์มหรือแอป เพื่อเป็นร้านค้าออนไลน์ให้กับประชาชนเนี่ย เป็นผู้ประกอบการค้าส่งและค้าปลีก ประชาชนก็จะ มีโอกาส เหมือนกับคนรวยนะครับเพราะ ช่องทางจัดจำหน่ายออนไลน์นั้น ยุคนี้มันยิ่งใหญ่จริงๆก็ให้เรานึกถึง อเมซอน ดอท คอม เป็นบริษัทที่รวยที่สุดในโลก ก็เพราะขายผ่านออนไลน์ หรือ Alibaba Lazada Shopee อะไรเหล่านี้เป็นต้น นะครับ นี่คือโอกาสของประชาชน นะครับ ทีนี้ถามว่ารัฐบาลจะได้อะไร ก็ต่างได้นะครับวินวิน รัฐบาลก็ได้ประชาชนก็ได้ ประมาณการรายได้ที่รัฐบาลน่าจะได้ ในปีแรกก็ได้ค่าลงทะเบียนผู้ประกอบการห้าสิบสี่ล้านคนคนละห้าร้อยบาท ก็คิดเป็นเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท มูลค่าสินค้าอุปโภคบริโภคสี่ล้านล้านบาทนี้ จะเป็นรายได้ของประชาชนจริงๆในส่วนที่เป็นค่าส่งค้าปลีก เหมือนกับพ่อค้าทั่วไป ก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงินก็คิดเป็นเงินก็ สองจุดสี่ ล้านล้านบาท ประชาชนจะต้องจ่ายภาษีรายได้นิติบุคคลก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงินภาษีรายได้เข้ารัฐ ก็ อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท บวกกับ รายได้ เจ็ดหมื่นสองแสน ล้านบาท ดังนั้น เงินก็จะเข้ารัฐ แต่ละปีเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท และ จะได้ทุกๆปีตลอดไป เพราะนี่คือการลงทุนในตัวเอง ลงทุนในทรัพยากรมนุษย์ เท่า เท่ากับ เปลี่ยนการใช้ชีวิต ประจำวัน ที่เป็นรายจ่ายถาวร ให้เป็นรายได้ถาวร นี่คือรายได้เข้ารัฐที่ยั่งยืนถาวรมั่งคั่ง และมั่นคง ประมาณปีละ เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท เพียงแค่รัฐลงทุนสร้างแอป และระบบหรือแพลตฟอร์ม เพื่อบริการให้ประชาชนจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคทางออนไลน์ โดยไม่ต้องสิ้นเปลืองงบประมาณปีละนับล้านล้านบาท เพื่อใช้กับนโยบายประชานิยมแบบน้ำเน่า เหมือนไดโนเสาร์เต่าล้านปี นี้มาดูประชาชนได้อะไรบ้าง ประชาชนคนอายุ สิบหก ปีขึ้นไป รวมประมาณ ห้าสิบสี่ ล้านคนจะได้อะไรบ้าง ผมขออนุญาต เพื่อให้เราเข้าใจได้ง่าย ขออนุญาตยก แอมเวย์ มาเป็นตัวเทียบ แอมเวย์ เขาของแท้ของจริง เป็นบริษัทการค้าระบบเครือข่าย อันดับหนึ่งของโลก ที่มาก่อนกาลเวลา เป็นบริษัทที่เปิดโอกาสให้คนทั่วโลกเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการ โดย แอมเวย์ เป็นผู้สร้างโรงงานผลิตสินค้า แล้วก็สร้างแพลตฟอร์มหรือแอป ให้สมาชิกได้ใช้จัดจำหน่ายสินค้าระบบเครือข่าย ในการทำหรือการพัฒนาธุรกิจ ก็ใช้เทคโนโลยีดิจิตอลทำงาน ลงทุนในธรรมชาติ ลงทุนในทรัพยากรมนุษย์ และด้านกายภาพตามแนวทางการกำหนดทิศทางอนาคตโลกของ World Economic Forum หรือสภาเศรษฐกิจโลก ดูนะครับ นี่ผมยก แอมเวย์ มาเฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แค่ปีเดียว ซึ่ง แอมเวย์ มียอดธุรกิจทั้งหมดเนี่ย สองหมื่น ล้านบาท นี่คือค่าการตลาดของ แอมเวย์ เมื่อปี หกสาม สองหมื่น ล้านบาท ในจำนวนนี้นะครับ มีประชาชนที่เข้ามาทำธุรกิจ แอมเวย์ เป็นผู้ประกอบการ แอมเวย์ เนี่ย ก็ประมาณ สามแสน สามแสนสามหมื่น คน อีก เจ็ดแปดแสน ก็เป็นผู้ใช้สินค้าอย่างเดียว เฉพาะผู้ที่เข้ามาประกอบการนั้น มีจำนวนนับแสนแสนคน ที่มีรายได้ในปี หกสาม เนี่ย ตั้งแต่ หนึ่งพัน จนถึง สามหมื่น บาท และ มีมากถึง สองพัน กว่าคน ที่มีรายได้เดือนละ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท และมีจำนวน สี่สิบ กว่าคน ที่มีรายได้เดือนละ หนึ่งแสน ถึง แปดแสน บาทต่อคน และมีหนึ่งคนในปี หกสาม ที่มีรายได้เดือนละ สองล้านถึง ห้าล้าน นี่คือของจริงจาก แอมเวย์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในขณะที่ แอมเวย์ มีมูลค่าการตลาดแค่ สองหมื่น ล้านบาทเท่านั้น แต่มูลค่าการตลาดสินค้าอุปโภคบริโภคของคนไทยทั้งประเทศ มีแต่ละปีมากกว่า สี่ล้านล้านบาท มากกว่า แอมเวย์ สองร้อยล้านเท่า ประเด็นที่ชวนให้คิดก็คือว่า ประชาชน จะได้ อย่างไรเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับ สองหมื่น ล้านของ แอมเวย์ นี่คือสิ่งที่คนไทยทุกคน ชวนกันคิด ยุคนี้นะครับ อย่าไปพึ่ง หวังอะไรจากรัฐบาลชุดใดๆ เพราะเขาเหล่านั้น ยังเล่นการเมืองเป็นอาชีพ หวังแค่ประโยชน์ของพรรค ของพวกและของตัวเองเท่านั้น และยังหวังประโยชน์ส่วนตัว แบบลึกๆในเชิงนโยบายก็หลายคนหลายพรรค เอาละครับ ก็ขอจบการนำเสนอแนวคิด เปลี่ยนกระจุกเป็นกระจาย รายได้ถาวรที่มั่งคั่งและยั่งยืน ไว้แค่นี้นะครับ แต่นะครับก่อนจบจริงๆ ขอนำข้อมูลหลักฐานมายืนยัน ในเรื่องที่ผมเอาแอมเวย์มาเทียบนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โอกาสครบรอบ สิบ ปีของแอมเวย์ประเทศไทย ณ สนามกีฬากองทัพบก ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานอันใหญ่ของแอมเวย์ไทยแลนด์ในปีนั้น พระท่านอานันท์พันไรชุน ได้อดีตนายกได้รับเชิญมาเป็นประธานในงานใหญ่นี้ ท่านได้พูดว่าแอมเวย์ประเทศไทยเนี่ย เพียง สิบ ปี ได้สร้างคุณูปการให้กับคนไทยมากมาย ทั้งด้านสังคมและเศรษฐกิจ ประเทศไทยโดยระบบการปกครองแบบประชาธิปไตย พัฒนาประเทศมา หกสิบ กว่าปี ยังพัฒนาได้ไม่เท่าแอมเวย์ประเทศไทยเพียง สิบ ปี ท่านจึงขอสมัครเป็นสมาชิกแอมเวย์เมื่อปี สองห้าสี่ศูนย์ ที่สนามกีฬากองทัพบกครับ นี่คือของจริงที่ผมกล้าเอามายืนยันครับ สวัสดีครับ